ถ้าคุณเคยคิดว่าไม่มีทางออกสำหรับปัญหาของคุณ โปรดจำไว้ว่ามีชายคนหนึ่งที่หนีออกมาจากลำคอปลาวาฬได้ ไม่ใช่โยนาแต่เป็นไมเคิลแพ็กการ์ดนักดำน้ำจับกุ้งล็อบสเตอร์ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ หลังจากที่วาฬหลังค่อมกลืนเขาเข้าไปใกล้แหลมคอด ในวันนั้นแพ็กการ์ดกำลังอยู่ในน้ำลึก 14 เมตร เพื่อล่ากุ้งล็อบสเตอร์ เมื่อเขารู้สึกถึงก้อนเนื้อขนาดใหญ่ ทันใดนั้นทุกอย่างก็มืดลง เขากลัวว่าฉลามมาโจมตีเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด แต่เขาก็ไม่เห็นฟันแหลมคมอยู่รอบตัว และไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่นานเขาก็รู้ว่ากำลังอยู่ในปากของวาฬ และมันกำลังพยายามกลืนเขาโดยไม่ตั้งใจ เขายังอยู่ในชุดดำน้ำและถังช่วยหายใจ เขาคิดแล้วว่าเขาอาจไม่ได้พบครอบครัวอีกเลย เพราะเขาแทบไม่มีโอกาสรอดชีวิต แต่ประมาณครึ่งนาทีต่อมาวาฬก็ขึ้นมาที่ผิวน้ำ และเขาก็เริ่มตัวสั่นไปมา มันคายแพ็กการ์ดออกมา และเขาก็ลงน้ำไปโดยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีแค่รอยฟกช้ำเล็กน้อย เดี๋ยวนี้นักหากุ้งล็อบสเตอร์จะทำงานเป็นคู่ และคนหนึ่งจะอยู่บนผิวน้ำเพื่อคอยดูเพื่อน เพื่อนของเขาจึงเข้ามาช่วยเหลือได้ทันที และยังมีกัปตันเรือเช่าเหมาลำอยู่ใกล้ๆ และเขาช่วยดึงแพ็กการ์ดขึ้นเรือ ไมเคิลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และออกจากโรงพยาบาลในช่วงบ่ายของวันนั้น ด้วยอาการเดินกระเพลกเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าวาฬหลังค่อมแทบจะไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ วาฬตัวนี้จึงอาจจะพยายามกินปลาตัวเล็กๆ และกินแพ็กการ์ดเข้าไป โดยไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่น่าจะหลุดเข้าไปในลำคอของวาฬได้ เพราะหลอดอาหารของมันมีขนาดเล็ก ดังนั้นเรื่องบางเรื่องก็ยากที่จะกล้ำกลืน ขอเล่นสำนวนหน่อยนะ ในปี 2015 เครื่องบินของ Alaska Airlines ซึ่งกำลังบินไปลอสแองเจลิส ต้องบินกลับซีแอตเทิลหลังจากบินได้ 14 นาที ผู้โดยสารได้ยินเสียงดังมาจากห้องเก็บสัมภาระ ปรากฏว่าพนักงานยกสัมภาระคนหนึ่งเผลอหลับไป ขณะที่เครื่องบินยังอยู่บนพื้น เขาตื่นขึ้นมาหลังจากมีสัมภาระหล่นลงมาโดนหัวของเขา วิลล่าจูเนียร์ไม่อยากเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับเขา เขาไม่คิดว่าจะรอด แต่เขาก็โทรหาบริษัทที่เขาทำงานอยู่ และโทรหา 911 สายถูกตัดหลังจากผ่านไป 44 วินาที เขาจึงไม่ได้รับคำตอบว่าต้องทำอย่างไร จูเนียร์ไม่ยอมแพ้และเริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือและทุบเพดาน ผู้โดยสารที่ได้ยินเสียงดังจึงเริ่มตื่นตระหนก ลูกเรือเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และเครื่องบินก็บินกลับซีแอตเทิลในตอนนั้นเขาเริ่มตื่นตระหนกเหมือนกัน แต่ด้วยเหตุผลอื่น เขาเห็นตำรวจ เฮลิคอปเตอร์ และเจ้านายของเขารออยู่บนพื้น และคิดว่าเขาคงต้องติดคุก เขาอธิบายว่าเขาไม่ได้กินอาหารกลางวันหลังจากทำงานครบ 7 ชั่วโมง และเผลอหลับไป วันรุ่งขึ้นเขากลับไปทำงาน และสัญญาว่าจะไม่เผลอหลับบนเครื่องบินอีก อย่างน้อยก็ในห้องเก็บสัมภาระ ในอาริโซนา ชายคนหนึ่งได้ยินเสียงร้องดังมาจากในปล่องไฟของบ้านเพื่อนบ้าน เขาจึงโทรเรียกหน่วยดับเพลิง และพวกเขาก็พบชายวัย 26 ปีอยู่ในนั้น เขาใช้เวลา 4 ชั่วโมงอยู่ในปล่องไฟ ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือออกมา และตัวของเขาเต็มไปด้วยเขม่าวควัน เขาอธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าเขาติดอยู่ในนั้น ขณะที่พยายามเข้าไปในบ้านของตัวเอง หลังจากที่ล็อกกุญแจด้านในไว้ เขาลงไปลึกจนเท้าแตะพื้นได้ แต่ก็ติดอยู่ในปล่องไฟที่แคบกว่าใกล้กับเตาผิง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงหย่อนเชือกลงไปในปล่องไฟ และดึงเขาขึ้นมาบนหลังคา เขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ และกลายเป็นหนึ่งในหลายๆ คนในรัฐแอริโซนาที่รอดจากปล่องไฟ บางคนเผลอตกลงไป และอีกคนก็ลงไปเพื่อความสนุก บางครั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ไม่ต้องดับไฟ แต่ต้องดึงคนออกจากท่อระบายน้ำแทน ในแคลิฟอร์เนีย ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นขาที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำกลางถนน ในเวลาต่อมาชายวัย 21 ปีรายนี้ ติดอยู่ที่นั่นประมาณ 40 นาที เขากระโดดลงไปและพยายามหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ตำรวจมาช่วยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มีแค่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ช่วยเขาไว้ได้ โดยใช้ตะข่ายพิเศษ ต่อมาเขาบอกกับสถานีข่าวว่าเขาถูกคนร้ายติดตาม ครั้งต่อไปที่คุณใช้ห้องน้ำสาธารณะ ดูให้ดีว่าไม่มีใครโผล่ออกมา ในนอร์เวย์ชายคนหนึ่งปีนเข้าไปในห้องน้ำเพื่อหยิบโทรศัพท์ของเพื่อนได้สำเร็จ ถังน้ำไม่ได้เชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำและนานๆถึงจะระบายน้ำออกไปที อาสาสมัครผู้กล้าหาญคนนี้ต้องยืนแช่อยู่ในโถส้วม ที่ลึกเกือบถึงต้นขานาน1 ชั่วโมง นักดับเพลิงต้องทุบห้องน้ำเพื่อช่วยเหลือฮีโร่คนนี้ ต่อมาเขาเล่าว่านั่นเป็นประสบการณ์ที่อยากอ้วกที่สุดในชีวิต และเขาก็กลัวที่แคบด้วย มันคงเป็นโทรศัพท์ที่มีค่ามาก เขาจึงต้องมาลำบากขนาดนี้ แต่เขาไม่สามารถเอามันออกมาได้ นอกจากนี้ไม่รู้ว่าเขายังเป็นเพื่อนกับเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่หรือเปล่า คงไม่เป็นแล้วมั้ง เจ้าหน้าที่ศุลกากรตุรกีสังเกตเห็นคนจอร์เจียคนหนึ่ง มีพฤติกรรมแปลกๆที่ชายแดน พวกเขาจึงตัดสินใจตรวจสอบสัมภาระอย่างละเอียด แต่ไม่พบสิ่งของต้องห้ามใดๆอยู่ข้างใน นอกจากผู้หญิงอายุ 22 ปี เธอผอมพอที่จะซ่อนตัวอยู่ในกระเป๋าเดินทาง ในท่าเด็กทารกได้ เธอพยายามลักลอบเข้าประเทศตุรกี เพราะเธอถูกห้ามเข้าประเทศ อาจมีเหตุผลสำหรับเรื่องนี้หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม แผนของทั้งคู่ไม่ได้ผล และพวกเขาถูกส่งกลับบ้านที่จอร์เจีย และได้รับคำสั่งไม่ให้กลับมาอีก คนที่ไปเที่ยวทะเลสาบเลดี้เบิร์ดในเท็กซัส ในช่วงบ่ายวันหนึ่งของฤดูร้อน คงไม่คิดว่าจะได้เห็นปฏิบัติการกู้ภัยครั้งใหญ่ 911 ได้รับโทรศัพท์หลายสาย จากผู้ที่สังเกตเห็นเรือลำหนึ่งที่ติดอยู่กับเขื่อนลองฮอน มีคนอยู่บนเรือ 4 คน มันใกล้จะพลิกคว่ำแล้ว ผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งที่กำลังตกปลาอยู่ใกล้ๆ สังเกตเห็นคนโบกมือจากข้างเรือ ซึ่งน่าจะขอความช่วยเหลือ เรือลำนี้เข้าใกล้เขื่อนมากเกินไป และติดอยู่บนทางระบายน้ำที่เปิดอยู่ เพราะฝนตกหนักในพื้นที่ เรือไฟฟ้าขนาดเล็กไม่มีกำลังพอในการถอยกลับมาอย่างปลอดภัย หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินได้คิดแผนกู้ภัยทั้งหมด พวกเขาส่งเสื้อชูชีพ 4 ตัวจากเฮลิคอปเตอร์ลงมาให้ผู้โดยสารที่ติดอยู่ หน่วยดับเพลิงเตรียมการช่วยเหลือในกรณีที่เรือพลิกคว่ำ ทุกคนโชคดี เรือตรวจการในทะเลสาบดึงเรือลำนั้นให้แล่นไปยังที่ที่ปลอดภัย และผู้โดยสารทุกคนปลอดภัย เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นใกล้เขื่อนลองฮอน อย่างน้อยก็ในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา กลุ่มเพื่อน 3 คนในรัฐเกละของอินเดียไปเดินป่า คนหนึ่งเหนื่อยมากจึงลื่นตกลงไปในซอกหิน เพื่อนๆพยายามใช้เถาวัลย์และไม้ดึงเขาขึ้นมา แต่ไม่สำเร็จ ชายวัย 23 ปีถูกทิ้งไว้บนเนินเขาสูงชัน และรอความช่วยเหลือ เขาจึงส่งรูปถ่ายไปให้เพื่อนๆ เพื่อให้รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเขา ตำรวจและหน่วยดับเพลิงมาถึงเนินเขาในคืนนั้น แต่ยังช่วยไม่ได้ เพราะทัศนวิสัยไม่ดี พวกเขาจึงจุดคบเพลิงเพื่อไล่สัตว์ป่าออกจากบริเวณนั้น กองกำลังป้องกันส่งเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเหลือ แต่ภารกิจก็ล้มเหลว จากนั้นหน่วยรบพิเศษ2หน่วยที่ได้รับการฝึกฝนด้านการปีนเขา ปีนหน้าผาและโรยตัวก็มาถึงพื้นที่ เขาเริ่มหมดหวังแล้ว เพราะเขาติดอยู่ที่ความสูง 600 เมตรมานานกว่า 40 ชั่วโมง โดยไม่ได้กินอาหารหรือน้ำเลย เจ้าหน้าที่กู้ภัยสัญญาว่าจะรีบเอาน้ำมาให้ ทำให้เขามีความหวังขึ้นมา ทีมกู้ภัยตัดสินใจว่าจะดึงเขาขึ้นมาจากรอยแยกดีกว่า ไม่ใช่ดึงเขาลง เจ้าหน้าที่กู้ภัย2นายโรยตัวลงมา คนหนึ่งเคยพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์มาแล้ว ชายที่ติดอยู่ได้รับน้ำและอาหาร และถูกนำตัวขึ้นไปข้างบน เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากนั้นจึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเครื่องบิน